ไฮโซบูบีกับมอนสเตอร่าด่างสุดไฮโซ เซเลบสาวสวยไฮโซบูบี วารีนิธิ กันต์ไพบูลย์ เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดัง Varinthorn Boutique และเจ้าของธุรกิจซุปเปอร์คาร์ผู้ไม่เคยตกเทรนด์ มีผู้ตามในอินสตาแกรมไม่ต่ำกว่า 300,000 คน คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ว่าเธอคนนี้ก็เป็น Plant Lover และกระโดดเข้าร่วมกระแสเลี้ยงไม้ด่างด้วยเช่นกัน สำหรับต้นที่ชอบที่สุดก็คงหนีไม่พ้นมอนสเตอร่าด่าง ที่เห็นคนขายออนไลน์ก็เลยรีบ CF มา แล้วเขาก็จัดส่งมาให้ถึงบ้านเลย ส่วนอีกต้นก็คือมอนสเตอร่าลายมิ้นท์ต้นใหญ่ในกระถางทรงสูงสีดำต้นนี้ ถ้าจะถามว่าเธอชอบต้นมอนสเตอร่าขนาดไหน ก็ต้องตอบว่ารักมากขนาดที่มีคนเคยขอซื้อต่อในราคาสูงถึง 150,000 บาทมาแล้ว แต่เธอก็ไม่ยอมขาย